เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งทีมของเราบุกไปเสมอกับลูตันทาวน์หนึ่งประตูต่อหนึ่งสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีก หลังเกมดังกล่าว เยอร์เก้นคล็อปป์ก็ออกมายอมรับว่าทีมของเขาไม่สมควรจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ แต่เจ้าตัวยังคงติดใจกับจังหวะก่อนที่ทีมจะเสียประตู ซึ่งทางเวอร์กิลฟานไดถูกดึงจนล้มลงไปในกรอบเขตโทษ แต่กลับไม่มีการเป่าฟาวล์ให้กับทีมของเรา ขณะที่ทางทีมงาน วี เอ อาร์ เองก็ยืนยันคำตัดสินดังกล่าว เช่นเดียวกันกับทางแอนดี้แมดรีผู้ตัดสินในสนาม นั่นทำให้คล็อปป์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์หลังเกมถึงการเล่นเกมรับของลูตัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวะการป้องกันลูกตั้งเตะที่เหมือนกับการเล่นมวยปล้ำอย่างไงอย่างนั้น แต่กลับรอดตัวจากการถูกลงโทษไปได้ ผมเคารพในหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางลูตันทาวน์ได้ทำเอาไว้นะ แต่การป้องกันลูกตั้งเตะของพวกเขามันเหมือนกับการกำลังเล่นมวยปล้ำกันอยู่เลย คล็อปป์กล่าว นั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นกันจากเกมนี้ หากคุณไปย้อนดูภาพช้าคุณก็จะเห็นแบบนั้น มันไม่ใช่จังหวะที่ก้ำกึ่ง แต่มันคือการทำผิดกฎอย่างชัดเจน ดังนั้นลูตันกลับไม่ได้ถูกลงโทษ ซึ่งทำไมพวกเขาถึงจะเป็นจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นล่ะ ในเมื่อต่อให้พวกเขาทำผิด คุณก็ไม่ได้ลงโทษพวกเขาอยู่แล้ว มันมีการพูดคุยกันอยู่พอสมควรนะ จากจังหวะที่เกิดขึ้นก่อนที่เราจะโดนนำกับจังหวะที่ทางเวอร์กิลฟานไดโดนตัวประกบรวบล้มลงไปในกรอบเขตโทษ ซึ่งหากเป็นการเล่นมวยปล้ำ มันก็ถือว่าลูตันทำคะแนนได้ดี สำหรับจังหวะที่เราเสียประตูผมได้ดูภาพช้าแล้ว มันไม่มีการแฮนด์บอลของลูตัน แต่จังหวะการเล่นมวยปล้ำในกรอบเขตโทษก่อนหน้านั้น ผู้ตัดสินกลับมีมุมมองของพวกเขาที่เราคงจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ไหนๆก็ฟังความคิดเห็นของเยอร์เก้นคล็อปป์กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับการออกมาแสดงความคิดเห็นของเขาต่อจังหวะที่มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลย หลังจากที่ทีมของเราไม่ได้ลูกจุดโทษอย่างที่มันควรจะเป็น ก็ทำให้คล็อปป์เข้าไปขอคำอธิบายจากผู้กำกับเส้นที่อยู่ข้างสนามว่าเหตุใดถึงไม่มีการเป่าฟาวล์ให้กับลูกทีมของเขา ซึ่งในจังหวะนี้เอง แทนที่เขาจะได้รับคำตอบหรือคำอธิบายอย่างสมเหตุสมผล เพื่อให้หายข้องใจถึงเหตุการณ์ดังกล่าว แต่ผู้ตัดสินที่สี่ในเกมนี้อย่างทางแอนโทนีเทเลอร์ที่ทำหน้าที่อยู่ที่ข้างสนามกลับมาแจกใบเหลืองให้กับเขาแทน ซึ่งก็ยิ่งสร้างความมึนงงให้กับตัวของนายใหญ่ชาวเยอรมันเป็นอย่างมากถึงมาตรฐานในการทำหน้าที่ของกรรมการ มันคือแอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินที่สี่ในเกมนี้ที่เป็นคนแจกใบเหลืองให้กับผมนะ คล็อปป์กล่าว ปกติแล้วการแจกใบเหลืองจะต้องเป็นหน้าที่ของกรรมการหลักไม่ใช่ผู้ตัดสินที่สี่แบบนี้ แต่สำหรับเคสนี้มันหาใช่แบบนั้นไม่ผมก็แค่เข้าไปพูดคุยกับผู้กำกับเส้นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าแอนโทนีจะไม่ชอบใจให้ผมทำอะไรแบบนั้นสักเท่าไหร่ ขอพูดด้วยความสัตย์จริงเลยนะจนกระทั่งถึงตอนนี้ตัวของผมเองก็ยังคงรู้สึกประหลาดใจอยู่เลยว่าผมได้รับใบเหลืองมาได้อย่างไรจากจังหวะดังกล่าวมันเป็นไปได้อย่างไรกัน ตลอดเส้นทางอาชีพการเป็นผู้จัดการทีมของผมมันมีอยู่หลายต่อหลายครั้งเลยนะที่ผมรู้ตัวดีว่าผมสมควรจะได้รับใบเหลืองแล้วแต่สำหรับในครั้งนี้ผมไม่เข้าใจมันเลยจริงๆแต่คุณคงจะต้องไปถามแอนโทนีเอาเองถึงเหตุผลในการตัดสินใจดังกล่าวของเขา มาฟังความคิดเห็นจากทางเยอร์เก้นคล็อปถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะความอยุติธรรมที่ทีมของเราได้รับในเกมกับลูตันทาวน์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาตอบโต้ของทางฝั่งร็อบเอ็ดเวิร์ดผู้จัดการทีมทางลูตันทาวน์กันบ้างดีกว่าว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรต่อความคิดเห็นดังกล่าวข้างต้นของเยอร์เก้นคล็อปที่ได้โจมตีแผนการเล่นเกมรับของพวกเขาอย่างชัดแจ้งซึ่งก็ดูเหมือนว่าเอ็ดเวิร์ดจะมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง หลังเขายืนยันเลยว่ามันเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่สามารถทำได้ในการแข่งขันฟุตบอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมของเขาเป็นทีมเล็กและคุณภาพของนักเตะก็ไม่ได้อาจจะทัดเทียมกับทางลิเวอร์พูลได้ดังนั้นการหันมาใช้แท็กติกเล็กๆน้อยๆแบบนี้เพื่อมาใช้ป้องกันจึงถือเป็นเรื่องปกติที่สามารถเห็นได้ทั่วไปในโลกของการแข่งขันฟุตบอลและรวมถึงในเวทีพรีเมียร์ลีกเป็นปกติ สำหรับความคิดเห็นของเยอร์เก้นคล็อปนั้นเรากลับมองแตกต่างกันออกไปเลยนะเอ็ดเวิร์ดส์กล่าว แน่นอนว่าเราเองก็ต้องพยายามใช้ร่างกายเพื่อไม่ปล่อยให้ลิเวอร์พูลขึ้นโหม่งได้อย่างง่ายดาย เมื่อพวกเขาได้ลูกตั้งเตะต้องไม่ลืมว่าพวกเขามีนักเตะที่ตัวสูงใหญ่อยู่หลายคนมากๆและนั่นก็ทำให้พวกเขาได้เปรียบยามที่ได้เล่นลูกตั้งเตะผมเข้าใจดีว่าเยอร์เก้นคล็อปสามารถที่จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เขาไม่พอใจได้อยู่เสมอ แต่ผมกลับรู้สึกพอใจกับวิธีการป้องกันลูกตั้งเตะของทีมเราเราจำเป็นที่จะต้องหาวิธีการมาเก็บผลการแข่งขันให้ได้เพราะการเจอกับทีมอย่างลิเวอร์พูลถือเป็นเรื่องที่ยากมาก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความคิดเห็นของเจมี่คาราเกอร์อดีตปะกังระดับตำนานของทีมเรากันบ้างดีกว่า เมื่อในตอนนี้ทีมของเรารั้งอยู่ในอันดับที่สามของตารางโดยมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่สามแต้มและทิ้งโอกาสทองในการขึ้นรองจ่าฝูงไปอย่างน่าเสียดาย นั่นทำให้คาราเกอร์เชื่อว่าลิเวอร์พูลชุดนี้ยังคงไม่ดีพอสำหรับการจะคว้าแชมป์และต้องการนักเตะใหม่อีกอย่างน้อยสองคนหากหวังจะไปให้ถึงฝั่งฝันในการจะประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ลีกมาให้ได้ ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ดีเท่ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเรื่องของการหยุดเกมโต้กลับเร็วของคู่แข่งนะคาราเกอร์กล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sports สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ครองบอลได้เยอะมากแต่ก็ยังไม่ได้ดีเท่ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่ทีมไม่มีบอลเพราะงั้นแล้วเราเลยเห็นพวกเขาเสียบอลกันค่อนข้างเยอะ คู่แข่งก็ดูเหมือนว่าจะสามารถหาช่องว่างได้มากกว่าเพื่อบุกเข้าโจมตีลิเวอร์พูลแต่ทางลูตันทาวน์เองก็ไม่ได้มีคุณภาพที่จะสามารถลงโทษพวกเขาได้มากพอยกเว้นประตูที่เราได้เห็นกันไปในเกมเมื่อคืนนี้ แผงกองกลางของลิเวอร์พูลอาจจะพัฒนาขึ้นมาจากสิ่งที่เราได้เห็นกันไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งถือเป็นปีที่น่าผิดหวังอย่างยิ่งสำหรับพวกเขาแต่พวกเขาก็ยังคงขาดโฮลดิ้งมิดฟิลด์ระดับท็อปอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ไม่ใช่คนที่จะเข้ามาเล่นในตำแหน่งนั้นเขาอาจจะทำได้ดีในแง่ของการรับบอลแต่มันยากสำหรับเขาเมื่อต้องมาเล่นเกมรับและเขาก็ขาดความเร็วเล็กน้อยกับการเล่นในบทบาทนี้ ในแผงแบ็กโฟร์ลิเวอร์พูลใช้นักเตะไม่มากนักในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งแต่พวกเขามีกองหลังชั้นยอดที่อาจจะเล่นได้มากกว่าหนึ่งตำแหน่งในเกมนี้พวกเขาเลือกใช้โจโกเมสมายืนเป็นแบ็กซ้ายเพราะคิดว่าเขาน่าจะทำได้ดีในเกมรับผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะใช้คนอื่นไปเล่นเป็นแบ็กขวาและอาจจะดันเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ขึ้นมาเล่นเป็นกองกลาง ลิเวอร์พูลยังไม่พร้อมที่จะคว้าแชมป์ลีกเยอร์เก้นคล็อปป์และแฟนบอลของเรารู้เรื่องนั้นดีในตอนนี้พวกเขาอยากจะกลับไปติดท็อปโฟร์อีกครั้งผมคิดว่าพวกเขาต้องการมิดฟิลด์ตัวรับและกองกลางระดับท็อปคลาสหากหวังที่จะลุ้นแชมป์ได้จริงๆไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาแจ้งข้อเท็จจริงกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ตซึ่งสร้างความสับสนให้กับแฟนบอลเป็นอย่างมาก มาตาอิบราฮิมาโคนาเต้ปะกหลังทีมชาติฝรั่งเศสของเราถูกเชิญไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางคาแนลพลัสสื่อในลีกบ้านเกิดและนั่นก็ทำให้เขาถูกสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ของหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของศึกลีกเอิงอย่างทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมง แต่ระหว่างการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวนั้นเอง นักข่าวก็มีการยิงคำถามใส่ตัวของโคนาเต้เลยว่าเขาจินตนาการว่าตัวของเขาจะมีโอกาสไปลงเล่นให้กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงในสักวันหนึ่งข้างหน้าหรือไม่ ซึ่งคำตอบดังกล่าวของเขาก็ถูกนำมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ในสื่อหลายสำนักทั้งในประเทศอังกฤษและในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งบางก็บอกว่ามันเป็นคำตอบที่ทรยศความไว้วางใจที่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลและแฟนบอลมีให้กับเขาด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามหากเรามาฟังคำให้สัมภาษณ์ของทางโคนาเต้แบบเต็มๆก็จะพบว่าสิ่งที่เขาได้สื่อออกไปนั้นมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่พาดหัวข่าวในต่างประเทศพยายามจะบิดเบือนกันไปเลยเมื่อเขาเพียงแค่ตอบกลับมาว่า หากผมตอบว่าไม่ผมก็คงโกหกแล้วแต่หากคุณถามผมว่ามันเป็นเป้าหมายของผมหรือไม่คำตอบก็คือไม่เลยนะโคนาเต้กล่าว ทั้งนี้จากคำตอบดังกล่าวเราก็จะเห็นได้ว่าคำพูดของทางโคนาเต้นั้นเป็นเชิงปฏิเสธด้วยซ้ำไปว่าเขาไม่เคยคิดเรื่องเหล่านั้นเพียงแต่ถูกคำถามของนักข่าวชี้นำขึ้นมาก็เท่านั้นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ